เทียบสเปครถยนต์ไฟฟ้าระหว่าง DEEPAL S07L MG IM6 Premium และ BYD SEALION 7 Performance กับความคุ้มค่าในแคมเปญ Motor Show 2025 สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาเทียบสเปครถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 3 รุ่น โดยจะเป็น DEEPAL S07L ที่เป็นรุ่น Long Range นะครับ กับ MG IM6 รุ่น Premium หรือว่ารุ่นเริ่มต้น และ BYD SEALION 7 Performance หรือว่ารุ่น Top ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีแคมเปญ Motor Show และทั้ง 3 รุ่นนี้จะมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ก็อาจจะเหมือนกับทุก EP ที่พูดกันนะครับว่าแล้วแต่นานาจิตตัง ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ก็มีการออกแบบดีไซน์ที่คล้ายกับแบรนด์รถยนต์ High-End แต่มีการปรับรูปแบบบ้างเล็กๆ น้อยๆ จนได้เป็นคาแรคเตอร์ของตัวเองนะครับ ซึ่งในส่วนของมิติตัวถังสำหรับ DEEPAL S07L จะมีขนาดความยาว 4,750 มิลลิเมตร กว้าง 1,930 มิลลิเมตร สูง 1,625 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,900 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับจะอยู่ที่ 165 มิลลิเมตร ทางฝั่งของ MG IM6 นะครับจะมีขนาดความยาว 4,904 มิลลิเมตร กว้าง 1,988 มิลลิเมตร สูง 1,669 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,950 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับอยู่ที่ 161 มิลลิเมตร และ BYD SEALION 7 จะมีขนาดความยาว 4,830 มิลลิเมตร กว้าง 1,925 มิลลิเมตร สูง 1,620 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,930 มิลลิเมตร และระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับจะอยู่ที่ 163 มิลลิเมตร มาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับสำหรับ DEEPAL S07L วัสดุหุ้มเบาะนะครับก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ ซึ่งเบาะหน้านะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ในฝั่งของคนขับนะครับจะไม่มีจอมาตรวัด แต่มีจอ AR HUD มาให้ พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับจะอยู่ที่ 125 ลิตรสำหรับด้านหน้า และด้านหลังนะครับจะอยู่ที่ 445 ลิตร เมื่อพับเบาะจะเพิ่มได้ถึง 1,385 ลิตร ส่วน MG IM6 Premium นะครับ ในส่วนของเบาะนั่งจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ปรับไฟฟ้า ซึ่งมีการออกแบบลักษณะโปโปโซฟา ส่วนจอมาตรวัดนะครับจะเป็นจอรวมกับจอกลางที่ขนาด 26.3 นิ้ว รวมถึงมีจอควบคุมส่วนต่างๆ ที่คอนโซลกลาง ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ 32 ลิตร และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังจะอยู่ที่ 596 ลิตร เมื่อพับเบาะจะอยู่ที่ 1,640 ลิตร และ BYD SEALION 7 Performance นะครับ จะเป็นเบาะหนังนัปป้าปรับไฟฟ้า หน้าจอมาตรวัดขนาด 10.25 นิ้ว พร้อมจอ HUD พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ 58 ลิตร และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังจะอยู่ที่ 500 ลิตร เมื่อพับเบาะนะครับจะเพิ่มพื้นที่ได้ถึง 1,789 ลิตร ในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับสำหรับ DEEPAL S07L จะให้ลำโพง Sony มาถึง 14 ตัว พร้อมจอกลางขนาด 15.6 นิ้ว ปรับซ้ายขวาได้ และไฟ Ambient อีก 64 สี โดยทำงานร่วมกับระบบปฏิบัติการ DEEPAL OS ซึ่งใช้พื้นฐานจากระบบปฏิบัติการของหัวเว่ยส่วน MG IM6 Premium นะครับ จะเป็นลำโพงของ IM ที่ให้มาถึง 20 ตัว และจอกลางรวมกับจอมาตรวัดนะครับ ขนาด 26.3 นิ้ว ไฟ Ambient 256 สี ซึ่งทำงานกับระบบปฏิบัติการ IMOS ส่วน BYD SEALION 7 Performance นะครับ จะมากับลำโพง Dyna Audio 12 ตัว พร้อมจอกลางขนาด 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งได้ และไฟ Ambient Light ในห้องโดยสาร ซึ่งทำงานกับระบบปฏิบัติการ D-Link OS ในส่วนนี้นะครับ ก็อาจจะต้องไปเช็คดูอีกทีว่าการจูนลำโพงของรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยถูกจริตเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ บางรุ่นอาจจะเน้นเสียงต่ำ หรือบางรุ่นอาจจะเน้นเสียงกลาง ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับ ก็ควรจะเช็คดูด้วยเช่นกันว่ามีความเสถียรมากน้อยแค่ไหน หรือว่าอัปเดตระบบบ่อยเพียงใดนะครับ แล้วอัปเดตระบบมามีปัญหาหรือไม่ ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับสำหรับ DEEPAL S07L นะครับจะมากับระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 258 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร รองรับระยะทางไว้ที่ 560 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับอยู่ที่ 6.7 วินาที MG IM6 รุ่น Premium นะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้มอเตอร์พละกำลัง 295 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร เคลมระยะทางไว้ที่ 550 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดที่เคลมไว้นะครับอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับอยู่ที่ 5.9 วินาทีและ BYD SEALION 7 Performance นะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมมอเตอร์พละกำลัง 522 แรงม้า แรงบิด 690 นิวตันเมตร เคลมระยะทางไว้ที่ 542 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 อยู่ที่ 4.5 วินาที ในส่วนของแบตเตอรี่แรงดันสูงนะครับสำหรับ DEEPAL S07L ให้ความจุมาที่ 79.97 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC ที่ 7 กิโลวัตต์ DC Fast Charge ที่ 87 กิโลวัตต์ และรองรับ V2L ที่ 3 กิโลวัตต์ MG IM6 Premium นะครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ 75 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC ที่ 11 กิโลวัตต์ DC Fast Charge ที่ 153 กิโลวัตต์ และรองรับ V2L ที่ 6.6 กิโลวัตต์ ส่วน BYD SEALION 7 Performance นะครับ ให้แบตเตอรี่ความจุ 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC ที่ 11 กิโลวัตต์ DC Fast Charge ที่ 150 กิโลวัตต์ และรองรับ V2L ที่ 2.2 กิโลวัตต์ ในส่วนของช่วงล่างนะครับสำหรับ DEEPAL S07L จะให้ล้ออลลอยมาที่ขนาด 20 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link H-Arm พร้อมดิสเบรกหน้าหลัง ซึ่งดิสเบรกหน้านะครับก็จะมีครีบระบายความร้อน สำหรับ MG IM6 PREMIUM นะครับก็จะให้ล้ออลลอยมาขนาด 20 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link พร้อมดิสเบรกหน้าหลัง ซึ่งดิสเบรกด้านหน้านะครับก็จะมาพร้อมครีบระบายความร้อนเช่นเดียวกัน BYD SEALION 7 Performance นะครับ ก็จะมากับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ Double Wishbone และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link พร้อมดิสเบรกหน้าหลัง ซึ่งดิสเบรกด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมครีบระบายความร้อนเช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนของระบบกันสะเทือนของแต่ละรุ่นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปลองกันเอง ว่านิ่มไปหรือกระด้างไปนะครับ รวมถึงถ้ามีคนนั่งหลังบ่อยๆนะครับ ก็น่าจะนำไปด้วย จะได้รู้ว่าคนนั่งหลังเมารถหรือเปล่านะครับ สำหรับแพ็กเกจและไฮไลท์อื่นๆ ของ DEEPAL S07L นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ AR HUD รวมถึงแพลตฟอร์มโครงสร้าง EPA 1 ที่มีการกระจายน้ำหนัก 50 ต่อ 50 และระบบจัดการแบตเตอรี่ IBC ซึ่งจะมาพร้อมแพ็กเกจประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบ 1 ปี ฟรี Home Charger พร้อมติดตั้ง ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่ และสายต่อพ่วง V2L ฟรีค่าจดทะเบียนรถ รับประกันตัวรถ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะครับ ยกเว้นชิ้นส่วนพิเศษ หรือวัสดุสิ้นเปลือง และวัสดุสึกหรอ รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปี หรือ 240,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปี ฟรีการบำรุงรักษา 8 ปี หรือ 10 ครั้ง ส่วน MG IM6 PREMIUM นะครับสำหรับไฮไลท์เด่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบบังคับเลี้ยว 4 ล้อ ระบบช่วยขับขี่ One Touch IAD และโครงสร้างอัจฉริยะล่าสุดจากทาง IM ซึ่งจะเป็นคนละแพลตฟอร์มกับทาง Nebula Platform ที่ทาง MG ใช้กับรุ่นอื่นๆนะครับ ส่วนแพ็กเกจต่างๆของ MG ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันมอเตอร์ และระบบขับเคลื่อน รวมถึงแบตเตอรี่แรงดันสูงตลอดอายุการใช้งานหรือ Lifetime Warranty ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรี MG Home Charger พร้อมบริการติดตั้ง และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 5 ปี และฟรีค่าจดทะเบียน กรอบป้ายทะเบียนและชุดพรมปูพื้น ในส่วนของไฮไลท์สำหรับ BYD SEALION 7 นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มโครงสร้าง BYD e-Platform 3.0 และ Blade Battery รวมถึงติดตั้งจอ HUD มาให้ด้วยนะครับ และที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือจอกลางหมุนได้ ส่วนแพ็กเกจที่ทางเรเว่ให้มานะครับ ก็จะมีเรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันตัวรถนาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปี ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี สายต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่า V2L นะครับ สายชาร์จ AC Portable Charger ค่าจดทะเบียน พรมเข้ารูปกรอบป้ายทะเบียน และนี่นะครับก็เป็นการเทียบสเปครถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 3 รุ่นที่มีการอัดแคมเปญสุดคุ้มในช่วงงาน motor show 2025 ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปสัมผัสหรือไปทดลองขับจริงก่อนตัดสินใจซื้อกันได้นะครับ ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆกันอยู่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THAILAND.